สวัสดีค่ะเด็กๆ ในรายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์และความหมายของธงชาติไทยกันนะคะ เด็กๆคงเคยได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณครูอยากจะทบทวนให้พวกเรานะคะ อีกครั้งหนึ่งถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะลูก
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็นห้าแถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
สีต่างๆบนผืนธงชาติมีความหมายดังนี้ค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงพลเมืองไทยทั้งหมด สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ
ธงชาติไทย
ค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับสัญลักษณ์และความหมายของธงชาติไทยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีงานให้เด็กๆทำนะคะ เป็นใบงานหนึ่งใบค่ะนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ และบอกความหมายของธงชาติไทยนะคะ โดยที่นักเรียนจะสามารถทำในคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์มือถือก็ได้เลยนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกก็ปริ้นนะคะออกมาได้ตามความต้องการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งผลงานในโน้ตที่คุณครูได้สร้างเอาไว้ หรือใครจะส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูก็ได้นะคะ เด็กๆไปเริ่มทำกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ